สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมช่างโมโคราชนะครับ วันนี้จะพามาชมวิธี การประกอบฝาสูบนะครับ เป็นฝาสูบวาล์ว สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก นะครับ เป็นวาล์วโตนะครับ นี้จะประกอบอยู่ในคัน เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ลูก หกสิบหก ชักห้านะครับ คันสีส้มที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใส่ซีลก้านวาล์วก่อนนะครับ ซีลก้านวาล์วก่อนทั้งสองตัวนะครับ ทั้งไอดีและไอเสียนะครับ นี่ครับ จะเป็นซีลก้านวาล์วแท้นะครับ ก่อนใส่ทุกครั้งให้หยอดน้ำมันก่อนนะครับ หยอดน้ำมันแล้วกดลงไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปกด ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ ทั้งไอดีไอเสีย ก็จะมาใส่วาล์วกันเลยนะครับ ก่อนใส่วาล์วให้ใช้น้ำมันชโลมก่อนนะครับ ชโลมก้านวาล์วเนี่ยครับ แล้วก็ทำความสะอาดใบวาล์วนะครับ บ่าวาล์ว ใส่ไปเลยนะครับ ไอเสียก็เหมือนกันนะครับ ทำความสะอาดก่อน เราก็จะใส่สปริงวาล์วนะครับ จะใช้ผ้านะครับ เศษผ้าเศษอะไรยัดตรงเบ้านะครับ เบ้าฝา ใส่สปริงนะครับ ใส่สปริงที่เตรียมไว้ ใส่รีเทนเนอร์ ใส่ เกือกม้า วิธีใส่ผมจะใช้นี่นะครับ ซองเก่าๆนะครับ กับพวกลูกบล็อกด้ามขันนะครับ วางลงแล้วกดลงเลยนะครับ จะเข้าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ใส่ไอเสียครับ สังเกตข้อข้อนี้นะครับ ให้เอาข้อหนาอยู่ล่างนะครับ สปริงทั้งสองตัว ใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เคาะมันสักหน่อยครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาใส่แคม ใส่กระเดื่องนะครับ ก่อนใส่แคมก็หยอดน้ำมันก่อนนะครับ ก็จะมาใส่กระเดื่องนะครับ ใส่แคม ใส่กระเดื่อง ก่อนใส่กระเดื่องทุกครั้งนะครับ อย่าลืมคลายน็อตตั้งวาล์วก่อนนะครับ แล้วมันจะใส่ยากนะครับ คลายเสร็จแล้วเราก็ใส่ไปเลยครับ จับยัดเข้าไปเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี่ครับ ใส่ตัวล็อกไงครับ ใส่ตัวล็อกนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จะมาเช็ควาล์วกันนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเช็ควาล์วกัน เบนซินใส่เลยนะครับ ใส่นี่ครับ มองเห็นไหม นี่ครับ อย่าให้มันซึมออกนี่เลยครับ อย่าให้มันซึมออกบาร์เลยนะครับ แบบนี้ใช้ได้นะครับ ไอเสียก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ไม่มีซึมนะครับ ฝาเราแค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ